ครับสวัสดีครับ
ครับมีอะไรที่จะรายงานท่านผู้ฟังบ้างครับช่วงเย็นนี้ APEC สองพันยี่สิบสองครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งจบไปสำหรับการโชว์มวยไทยที่เป็น Soft Power ของไทยนะครับ
อ๋อ
ก็ มีคุณบัวขาวบัญชาเมฆนะครับซึ่งก็มาจัดแสดงให้สื่อมวลชนทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศได้รับชมกันด้วยครับเมื่อสักครู่นี้เพิ่งจบไปหมาดๆเลย
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
อืม
ครับก็จะเป็นการแสดงที่ต้องบอกว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับสื่อมวลชนมากเลยนะเพราะว่ามีทั้งสื่อต่างชาติสื่อไทยนี่ก็ไปร่วมกันถ่ายภาพแล้วก็ไปชมการแสดงครั้งนี้นะครับแล้วก็มีการแสดงที่ มีกิจกรรมการรำไหว้ครูนะครับการสาธิตมวยไทยโบราณนะฮะซึ่งก็เป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยของเรานี่แหละนะครับแล้วก็มีน้องไออุ่นซึ่งก็เป็น
ครับ อืม อ๋อ
นักมวยหญิงทีมชาติเนี่ยก็มาโชว์ในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อน้องไออุ่นใช่ใช่อืม
ครับครับ
คุณคุณบัวขาวชกโชว์กับใครไหมหรือว่า
เป็นการ
ลำ
แสดง
แสดง
รำมวยไทยแล้วก็โชว์กับทีมงานครับ
อ๋อครับครับอืม
อืม
อ่าครับผมก็ก็ก็น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่าเรียกเสียงปรบมือกับจากสื่อมวลชนได้ เยอะเลยทีเดียวครับกับการแสดงนี้นะครับ
ครับ
คุณบัวขาวก็บอกนะว่า เป็นการนำเสนอ Soft Power นะครับออกไป ให้กับชาวต่างชาติได้รับชมครั้งนี้ก็เป็นความตั้งใจของคุณบัวขาวด้วยครับ
ครับครับอ่า
อืมอืมอืม
อย่างอื่นล่ะครับเรื่องอื่น
ก็ เมื่อสักครู่นี้จบไปกับมวยไทยก็ตอนนี้ที่
ครับ
มีการ อีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันก็คือจุดของนวดไทยเหมือนกันครับวันนี้ก็
อ๋อ
ต่อคิวกันล้นหลามมากเหมือนกัน นะครับสำหรับนวดแผนไทย
ๆเอานวดแผนไทย
ก็คือ
นวดแผนนวดแผนไทยในของ
ภายในศูนย์สื่อมวลชนนี้เนี่ยก็มีการนำเสนอ Soft Power ทั้งมวยไทยทั้ง นวดไทยนี่ให้ กับสื่อมวลชนได้ เข้าไป สัมผัสกันด้วยครับ
นวดนวดไทยในของกระทรวงแรงงานหรือของกระทรวงอะไรไปฮะ
อ๋อ
กระทรวงแรงงานครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ
อ่า อ่า
ครับก็จะมีการนวดคอบ่าไหล่นวดตอกเส้นแล้วก็นวด
อ่า
ด้วยหินร้อนนะฮะก็แล้วแต่ใครชื่นชอบยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็เข้ามา เข้ามารับบริการกันได้
ครับ
อืมอืมอืม
โอ้มันมีไม่รู้สักกี่บูธนะโอ้นี่ไปเดินทั่วหรือยังเนี่ยคุณเอกวินเดินทั่วยังฮะ
เออผมผมก็ยอมรับเลยว่าผมก็ยังเดินไม่ทั่วเหมือนกันเพราะว่ามันมันใหญ่โตมากภายในศูนย์สื่อมวลชนนี้ก็ก็คือนอกจากสองบูธนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกบูธที่เกี่ยวกับนิทรรศการนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อ่า
นิทรรศการที่เกี่ยวกับ BCG วันนี้ก็เพิ่งไปชมมาเหมือนกันครับ BCG ที่รัฐบาลได้จัดเป็นนิทรรศการซึ่งก็ต้องบอกว่า เอ่อให้เราได้รู้ว่าแนวคิด BCG เนี่ยขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้ว
อืม
นะครับก็คือมีการเชิญสื่อมวลชนเข้าไปชมด้วยวันนี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
ไปดูปั๊บเนี่ยจะเข้าใจเพิ่มเติมเลยใช่ไหมว่า BCG มัน มันคืออะไรแล้วมัน ลึกลับลึกล้ำยังไงมันดียังไงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือบริษัทชั้นนำที่เขานำแนวคิด BCG เนี่ยไปปรับใช้แล้วได้ผลเนี่ยเขาก็นำมาจัดแสดงในบูธนี้นะครับก็คือการตั้งแต่เอ่ออย่างยกตัวอย่างนะอย่างบริษัทของปตทก็มีการเอ่อเอามาจัดแสดงตั้งแต่ขวดพลาสติกเนี่ย
อืม อ๋อ
ซึ่งสามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นเอ่อวัสดุได้อย่างแปรรูปเป็นเสื้อผ้าก็ได้ที่มาจากขวดพลาสติกนี่แหละครับ
อืม อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับครับ
มัน อืมมันก็ เป็นเชิงนวัตกรรมด้วยนะฮะครับ
ใช่ใช่ฮะก็คือว่านะครับมีกิจกรรมที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่
ครับ
เอ่อให้เราได้นั่งทำข่าวอย่างเดียวคือยังมีจุดที่เอ่อให้ไป ชมได้เผยแพร่ลักษณะความเป็นไทยของเราเยอะมากมายเลยนะครับ
อ่า
ครับ